เธอช่างน่ารักตอนที่เธอยิ้ม
เห็นแล้วเหรอลูก เดี๋ยวครับ
เธอทำให้ใจฉันละลายเลยโปรดเธอที่รัก
อ้าว เห็นแล้ว อาเบฟจะคุย
เข้ามาได้ไหมเธออย่าเพิ่งลอังไปสนใจ
เหรอคร บ อืม
ใครเธอช่างน่ารักเธอช่างดูสวยคงไม่มีใครไม่สนใจ
น่า คุย คุยแล้วเหรอลูก ใช่ไหมครับ
เธอโปรดเธอที่รักให้ฉันได้รั
อืม เห็นแล้วเหรอลูกเห็นยัง
ก อ๋อครั้งแรกที่คุยกันบางทีคงเป็นในแชทมั้งฉันถามว่าเธอนอนเช้าจังแต่เธอตอบว่าเธอนั้นยังไม่ได้นอนขอโทษที่กวนนะแต่มันอดใจไม่ไหวละฉันเองคงต้องนอนจุกท่านในวันนั้นฉันยังไม่ได้คุยกับเธอแล้ววันที่เจอกันฉันเองทำเป็นไม่รู้จักตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่พอฉันเขินฉันเองก็ทำตัวไม่ถูกตัวเธออย่าโกรธนะฉันต้องขอโทษจริงๆนะได้โปรดฟังฉันจากนี้ฉันมีบางอย่างที่กำลังจะบอกเธอ
อืม เห็นแล้ว นะ อาคนเก่ ง ไหนยิ้มเนี่ยอากึ่งกัง สิงจัง สิงจัง อามามะ อามาเบ มาเบฟเหรอครับ จู อ่ะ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  ไหนครับ เออ ไหนครับ
ก็ฉันรักเธอไม่ไหว
อ่ะลูกใครครับ
ขอให้เธอลองดูได้ไหม
อ่ะลูกใครครับ
ลองคบฉันจะได้ไหมถ้าหากเธอยังไม่มีใคร
อืม
มองเธอคนเดียวเท่านั้น
อ่ะ
เธอจะไม่ต้องผิด
อืม อ่ะคุยเก่งๆสิอ่ะพอหยิบกล้องมาก็งี่เง่าเลยเหรอลูกฮะ หยิบกล้องมาก็งี่เง่าเลยเออ ตั้งนานไม่เป็นหยิบกล้องมาเป็นเลยเหรอครับอืม อืม หยิบกล้องมาเป็นเลย ไหนไหนไหนอันไหนไหนไหนอันไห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 นจ้ะ อุ้ย ใครขี้แตก เสียงใครขี้แตก ใครขี้แตก นะ ไอหมาเบ๊ขี้แตกเหรอลูกโอ้ยจะขี้ขี้